มันเป็นเรื่องเล่าของตาหน่วย แกเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นอุบาสกอุบาสิกาหรือไงที่อยู่วัดน่ะที่ทำงานที่วัดเขาเรียกอุบาสกเลยที่เป็นผู้ชายน่าจะเป็นอุบาสกเลยคือทำงาน ทำงานให้พระเนี่ยพูดง่ายๆทำงานเกี่ยวกับพาพระไปไหนมาไหนน่ะแล้วแต่พระจะเรียกใช้งานน่ะ แกก็เป็นคนมีฐานะดีอยู่นะ แกก็อายุมากแล้วแหละลูกหลานก็เป็นคน มีงานมีการดีอยู่แต่ว่าแกเป็นคนยังไงล่ะ เป็นคนธรรมะธัมโมน่ะก็อยากจะ ใช้ชีวิตช่วงบั้นปลายของตัวเองนะให้กับพุทธศาสนาอะไรประมาณนั้นแกความคิดของแก แกก็ เพราะ แต่ละวันแกก็ไม่ไปไหนมาไหนไม่ไป เที่ยวไม่ไปล่าสัตว์เหมือนคนแก่คนอื่นน่ะแกก็จะ เข้ามาที่วัดอย่างเดียวนะก็ แล้วแต่ว่าพระอาจารย์จะให้แกทำอะไรเนี่ยจะสั่งงานสั่งการอะไรแกนั่นแหละประมาณนั้นแกก็เป็นคนอย่างนั้นนะหมายความว่า แกมีฐานะดีอยู่มีเงินพอจะใช้อยู่นะพอที่จะใช้จ่ายอยู่นะแต่ว่า แกอยากจะทำตัว อุทิศ ประโยชน์ทำตัวให้กับพุทธศาสนานะพูดง่ายๆ ก็อยากจะบำเพ็ญตัวเองให้กับพุทธศาสนาแล้วแต่ว่า พระอาจารย์จะใช้เรียกเรียกใช้งานแกให้ทำอะไรนะนั่นแหละนั่นแหละความคิดของแกแก ทุกเช้าลูกของแกก็จะมาส่งแกที่วัดนั่นแหละก็มาแต่เช้าเลยพอตกเย็นมาดึกๆก็จะมารับแก บางทีไม่มีอะไรทำแกก็ฟังธรรมอยู่ที่วัดนั่นแหละมันเป็นวัดที่ ทุกวันพระก็จะเปิดเทศ ตามเปิดเปิดเปิดลำโพงใหญ่นะให้ได้ยินไปทั่ววัดเลยนะนั่นแหละเป็นเป็นวัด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 นั้นเขาทำกันวัดที่แกไปอยู่นะ แล้วที่หน้าหน้าวัดก็จะเป็นป่าช้าเป็น ตรงตรงข้างประตูน่ะข้างประตูวัดน่ะเป็นเป็นป่าช้าก็ประมาณเกือบหลายไร่อยู่เหมือนกันน่ะเป็นบริเวณของป่าช้าเวลาเขาเผาศพอะไรเขาก็จะเอา เอ่อซากศพซากอัฐิอะไรไปฝังที่ที่ป่าช้าที่วัดนั่นแหละแกก็ไปอยู่วัดนั่นนะเป็นวัดที่ที่กว้างพอสมควรนะ แต่ละวันวันพระเขาก็จะเปิดเทศนาของอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้ให้ได้ยินไปทั่ววัดนะที่วัดนั้นเขาทำกัน แกก็ไปอยู่ที่นั้น เกือบจะทุกวันน่ะ แต่พอปีสองปีมานี้แกรู้สึกว่ามันผิดสังเกตก็ตรงที่ว่าที่วัดเนี่ยตรงป่าช้าตรงที่เขา ฝังกระดูกคนตายในป่าช้าเนี่ยที่มีป้ายชื่อคนตายคนนั้นคนนี้อยู่ในป่าช้านะ สองสามปีมานี้แกรู้สึกว่ามันผิดสังเกตอยู่ ก็คือว่าถึงวันพระทีไรแกจะเห็นเหมือนมีคนมานั่งอยู่ตรงมานั่งตรงหน้าป่าช้านะ หมายถึงว่า หน้าป่าช้ามันจะติดกับทางเดินทางเดินเอ่อทางคนขี่รถเข้ามานะแล้วมันก็จะมีม้านั่งอยู่ตรงที่หน้าป่าช้านะ ทีนี้พอถึงวันพระทีไรนะแกแกรู้สึกว่าแกใจเห็นคน เป็นเป็นเหมือนคนแก่เป็นผู้หญิงเป็นยายแก่ประมาณเป็นผู้หญิงสูงอายุสูงวัยนะ มานั่งตรงม่านมานั่ง หน้าป่าช้านะ แกก็ถามคนอื่นอยู่นะถามพระถาม อุบาสกอุบาสิกาที่อยู่ด้วยกันนะ ไม่มีใครเห็นเหมือนกัน มีเห็นแต่คนเดียว เห็นแกคนเดียวแกเป็นแกคนเดียวที่เห็นเห็น เห็น ผู้หญิงสูงวัยมานั่งที่มานั่งตรงหน้าป่าช้าในวันพระนะ แกก็แปลกอยู่เหมือนกันแกก็ถาม คือถามคนอื่นอยู่ว่าเห็นไหม คนอื่นก็ว่าไม่เห็นไม่มีอะไรนะก็ปกติทุกอย่างไม่มีใครมานั่งมาอะไรอยู่ที่หน้าป่าช้าหรอก มีคนขับรถผ่านไปผ่านมาลูกหลานแกที่มารับแกเขาก็ว่าไม่เห็น แต่ไม่รู้เป็นไรแกไปเห็นเห็นคนเดียวน่ะเห็น ผู้หญิงสูงวัยมานั่งที่หน้า หน้า ป่าช้าน่ะ คือจะมาทุกวันพระนะครับ ทุกวันพระขึ้นแปดค่ำขึ้นสิบห้าค่ำแรมแปดค่ำแรมสิบสี่ค่ำแรมสิบห้าค่ำอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าจะมาทุกวันพระนั่นแหละแกเห็น แกก็ สงสัยเหมือนกันว่าเป็นใครมาจากไหน ทำไมต้องมาวันพระ ทำไมแล้วเป็นใครเป็นคนบ้านที่ไหนบ้านอยู่ที่ไหน พอถึงวันพระวันหนึ่งแกก็ตัดสินใจว่าจะเข้าไปถามให้ได้ว่า เป็นใครเป็นผีหรือเป็นคนหรือเป็นอะไรก็ ก็มาจริงๆวันพระวันนั้น แกก็ตัดสินใจลองเดินเข้าไปถามดูว่าเป็นยังไงมายังไง พอไปถามถามยังไงก็ไม่พูดไม่จาไม่อะไร คือไม่พูดไม่อะไรเลยครับเป็นเป็นคนที่ ไม่พูดถามยังไงชวนคุยเรื่องไหนเรื่องอะไรไม่พูดไม่อะไร ก็แกก็ ก็ซัก พยายามจะถามพยายามจะคุยพยายามจะ มีมนุษยสัมพันธ์ด้วยแต่ว่าคุณยายคนนั้นกับแกกลับไม่พูดไม่ตอบสนองอะไรกับตาหน่วยเลย มีอยู่วันหนึ่งเป็นวันพระวันหนึ่งแกก็ลองตัดสินใจชวน ลูกของแกนั่นแหละมามาลองลองมามาชวนคุยกับ คุณยายคนนี้หน่อยเป็นเป็นลูกสาวผู้หญิงเผื่อว่าผู้หญิงกับผู้หญิงมาคุยกันจะจะได้ เผื่อเผื่อแกคิดว่าเอ่อตาหน่วยเป็นผู้ชายอะไรประมาณนี้แกเริ่มไม่ก็ไม่อยากจะคุยกับผู้ชายแกก็เลยลองตัดสินใจลองเอา ลูกสาวมามามาคุยดูลองมาถามดูสิเผื่อว่าแกจะคุยบ้าง แกก็ตัดสินใจ ชวนลูกสาวมาวัดวันนั้นมันเป็นวันพระ พอตกดึกขึ้นมาก็แกก็รอรอดูว่าจะมีใครมานั่งที่มามาหรือเปล่า ปรากฏว่าวันพระวันนั้น ไม่มีใครมานั่งมานั่งบริเวณนั้นเลย มานั่งตรง ที่เคยนั่งนะแกก็คิดว่าแกจะให้ลูกสาวลองไปถามดูสิว่าเป็นยังไงมายังไง ปรากฏว่าพอพาลูกสาวพาคนอื่นมานะแกกลับไม่เห็นคุณยายคนนั้น ทีนี้มีอยู่วันพระวันหนึ่ง ก็แกก็ไม่พาใครมาหรอกแกก็อยู่คนเดียวนี่แหละ แต่ปรากฏว่าแกเห็นจริงๆเห็นมา ในในวันที่แกไม่พาใครมานะ แกก็ลองเดินเข้าไปถามดูก็เป็นยังไงก็เหมือนเดิมไม่พูดไม่จาแกก็ พยายามถามนั่นถามนี่ก็เหมือนเดิมวันพระวันนั้นก็ก็ยังป่วยการไม่คุยไม่อะไรกับแก ก็ เหมือนเดิมไม่คุยไม่พูดไม่จา ในวันนั้นพอดีว่าลูกสาวแกมาพอดีในจังหวะที่แกกำลัง คุยกับคุณยายคนนั้นน่ะ ลูกสาวกับพอพอรับพอรับแกขึ้นขึ้นรถกับบอกแกว่า เล่าให้แกฟังว่าแกคุยกับใคร แกเหมือนเหมือนคนบ้าเลยไปคุยอะไรกับไม่มีใครอยู่ตรงเอ่อม้านั่งนั่นน่ะเป็น คือลูกสาวแกเห็นเห็นตาหน่วยนะคุยกับใครไม่รู้นะ คือไม่เห็นคนนะพูดง่ายๆคือคือเห็นพ่อตัวเองคุยกับคุยกับเก้าอี้นะไม่ไม่เห็นคุณยายคนนั้นนะแต่เห็นพ่อตัวเอง กำลังคุยกับเก้าอี้เหมือนคน เหมือนคนคุยกับ คุยกับเก้าอี้นะเหมือนคนบ้าเป็นไม่มีเพื่อนคุยแล้วไปคุยกับเก้าอี้นะคือลูกสาวแกไม่เห็นคุณยายคนนั้นนะเห็นแต่พ่อตัวเองคุยกับเก้าอี้นะไม่ไม่เห็นใคร <laughs> เห็นเห็นแต่ตาหน่วยนะคุยกับเก้าอี้คนเดียวนะ หลังจากนั้นทุกวันนี้แกก็ทำใจแล้วแหละแกก็ป่วยการแล้วแหละก็คงจะ เป็นผีนั่นแหละมาจำศีล แล้วแกก็คง ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะก็ไม่มีใครเห็นเห็นแต่คนเดียวตัวเองคนเดียวเห็นนะก็คงจะเป็นผีนะถ้าถ้าไม่เป็นผีก็คงคนอื่นก็จะเห็นด้วย ไปถามไปพูดก็ไม่คุยด้วยก็ไม่รู้ทำยังไงแกก็แกก็ทำใจแหละแค่ทุกวันพระที่ไรแกก็เห็นเห็นเห็นทุกวันพระ ก็ แกก็จนชินแล้วแกก็คงเป็นผีมาจำศีลนั่นแหละแกก็คิดอย่างนั้น